สวัสดีค่ะลูกๆทุกคนสวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวดำพารวยทุกท่านนะคะ ก็ ขอบใจลูกๆทุกๆคนเลยค่ะที่บอก ที่ชมคุณแม่มาโอ้ยคุณแม่แก่แล้วยังเสียงดีอยู่อาจารย์ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พอดีอันคุณแม่ อ่า ได้ตัวเลขมาเพิ่นบอกเมื่อกี้นี่จ้ะ เพิ่นบอกเมื่อกี้นี่เนาะคุณแม่ก็เลยเอามาบอก เพิ่นเพิ่นได้มาศูนย์ศูนย์สี่แปดแล้วก็ศูนย์สามแปดแล้วก็ห้า เจ็ดสาม เลขสองตัวเพิ่นได้มาศูนย์แปด ศูนย์หก ห้าเก้าท่านเพิ่นวางสิล่ะ จ้ะ เพิ่นบอกตั้งสี่แหละเพิ่นนั่นพอดีแวะแวะมาเขา มาหาซื้อลอตเตอรี่กัน ค่ะหาซื้อลอตเตอรี่กันก็เลยฮู้ ว่าเพิ่นไอ้ นั่นอีหยังแน่ เนาะเขาเนาะว่าเพิ่นไอ้ อยากได้ เลขตัวใดก็เลยไปเห็นเพิ่นหาเพิ่น ไปหาว่าซั่นเพิ่นไปหาไอ้นี่ค่ะเพิ่นไปหาตัวเลข ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าได้เลข มาจาก บ้าน หนองวัววัวซอเพิ่นว่าจังซี่บ้านหนองวัววัวซอ บ้าน หนองวัวซอว่าซั่นเพิ่นว่านะคะเพิ่นมาแวะหาซื้อลอตเตอรี่ อ่ะสาวดำก็เลยไปเจอเขามุงกันหลายคนเขามุงลอตเตอรี่ค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่ เขาก็เลยบอกว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่ แล้วแม่ถามก็แป๊บเดียวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวลูกนะ มาแล้วมาแล้วอืม เมื่อกี้นี่เนาะ เขาว่าหวยอย่าลืมเด้อค่ะเด้อเขาเพิ่นให้มาศูนย์ ไอ้สี่แปดศูนย์สามแปด ห้าอ่าห้าเจ็ดสามว่าซั่น คงสุดท้ายแล้วคุณแม่ก็เอาลงให้หมดแล้วเด้อมื้อแลงนี่คุณแม่สิเอา ไอ้ วางวางวางส่งส่งให้นะลูกเนาะเดี๋ยวคุณแม่สิในไลน์คุณแม่สิส่งเป็นใบให้เด้อ อืม เจ้านี่ร้องเพลงได้เท่านั้นแหละลูกเพราะว่าไอ้มันน่ะ นั่นเดี๋ยวมาฟังต่อค่ะลูกลูกอยากขอมานั่นฟัง กลัวคอยจะดอยอ่างขางเนาะ เชียงใหม่ สุขใจไกลหรืออายจา เมื่อได้บูชากราบพ่อครูบาศรีวิชัย อายเดินทางมา อายเจอเช่ารถเที่ยวได้ สองแถวรถแดงพาไปเที่ยวเมืองเชียงใหม่ชมทั่วพารา เชียงใหม่ อายหนาวกายใจสถาน พูดจาปากหวานบนดอยสุเทพครวญหา กราบพระธาตุทองใจผ่องบุญแล้วอายจา ดอยปุยที่งามดังว่า อืม อืม จิวแม่ปานม่านหมอกอายได้ยน ดอยอินทนนท์สูงสุดสยาม เมืองไทย ที่บนดอยคำอายปล้ำล้ำค่ายิ่งใหญ่ อายกราบหลวงพ่อทันใจขอพรอะไรฝากใจ กับลม เชียงใหม่ อายหนาวกายใจครวญคลาง อ่างค้างน้องนี้ที่อายชื่นชม เจ้าชู้ปากหวานอยากได้น้องคลายหนาวลม อายจ้าน้องกลัวระทมกลัวยืนคืนคม ที่ดอยอ่างค้าง จิวแม่ปานม่านหมอกอายได้ชม ดอยอินทนนท์สูงสุด เมืองไทย ที่บนดอยคำอ้ายปล้ำล้ำค่ายิ่งใหญ่ อ้ายกราบหลวงพ่อทันใจ ขอพรอะไรฝากใจ กับลม เชียงใหม่ อ้ายหนาวกายใจครวญคลาง บนดอยอ่างค้างน้องนี้ที่อ้ายชื่นชม เจ้าชู้ปากหวานอยากได้น้องคลายหนาวลม อ้ายจ้าน้องกลัวระทมกลัวยืนคืนคม ที่ดอยอ่างค้าง กลัวคอยที่ดอยอ่างขางนะคะ อ่า ตอนนี้ อ่า เอาใหม่ลูกเอาใหม่ อ่ามีอยู่สามเพลงนี่แหละลูกที่คุณแม่ อ่า เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองในในคาสเซ็ตม้วนนี้ ในแผ่นแผ่นนี้นะดนตรีแท้ ฉันเฝ้ามองผ่าน แอบอ่านไทม์ไลน์ของเธอ อยากรู้เรื่องราวนะเออ ด้วยเพื่อแอบมองห้องใจ วันไหนไรเน็ต จะเป็นด้วยเหตุผลใด ครุ่นละคิดวุ่นวายในใจ เหมือนไกลสุดโค้งขอบฟ้า ฉันเฝ้ามองเมื่อ อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม ด้วยภาระงานยิ่งใหญ่ สร้างแรงจูงใจประชา ใครโมติเวตถิ่นเขตที่ดูแล มาห้อมล้อมด้วยรักศรัทธา ประชาต่างพร้อมยินดี ขอ ให้เธอเห็นใจฉันบ้าง ที่คอยเคียงข้างเฝ้ารักเธออยู่อย่างนี้ ข้อความส่งไป หากแม้นเธอไม่ใยดี หัวใจเหมือนโดนย่ำยี ไม่มีรอยยิ้มระไม ทุกเช้าคอยจ้อง เปิดกล่อง inbox ออกดู รอยยิ้มของฉันพลางพลู เปิดดู message ด้วยใจ ภาพสวยงามเด่น เหมือนเป็นรางวัลสดใส ผูกโบรักด้วยหัวใจ ส่งไป คิดถึง มากมาย บรรยากาศไม่ร้อน บรรยากาศดีดีลูก ขอ ให้เธอเห็นใจฉันบ้าง ที่คอยเคียงข้างเฝ้ารักเธออยู่อย่างนี้ ข้อความส่งไป หากแม้นเธอไม่ใยดี หัวใจเหมือนโดนย่ำยี ไม่มีรอยยิ้มระไม ทุกเช้าคอยจ้อง เปิดกล่อง inbox ออกดู รอยยิ้มของฉันพลางพลู เปิดดู message ด้วยใจ ภาพสวยงามเด่น เหมือนเป็นรางวัลสดใส ผูกโบ รักด้วยหัวใจ ส่งไป คิดถึงมากมาย ผ่านไปนะคะส่งใจใส่ message มีอยู่เพลงหนึ่งนะลูกที่คุณแม่แต่งเองนะคะ <laughs> จากเป็นจังใด คือคือทอดอายบ่เศร้า ยามกินข้าว ยังคิดฮอดเจ้าบ่ลืม ยามฝนตกคิดฮอดแฮงนั่งน้ำตาซึม คิดฮอดบ่ลืมบ่เคยลืมลืมอ้ายจักเทื่อ จักแม่นเป็นหยังคือเป็นจังซี่ กี่เดือนกี่ปีลืมอ้ายบ่ได้ คิดฮอดหลาย ฮักแฮงหลายได้ยิน บ่ เข้าบ่นอน ยังคิดอ่อนซ้อนเจ้าของ น้ำตาไหลนอง ความฮักมันบ่สม หวัง อ้ายไปมีผู้ใหม่ เอาใจเก่งจนอ้ายหลงทาง คิดพ้ออยากสั่งใจเอ้ยสร้างลืมอ้ายบ่ลง บ่ทันได้ใส่ดนตรีเนาะ